สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พระเพิ่นกะมาบิณฑบาตเนาะค่ะ เพิ่นกะได้ก้มลงเขียนนะคะ ลงเขียนตัวเลขไว้ที่ดินนี่ค่ะ แม่แอดเพิ่นก็เลยเอิ้นแอดมาเบิ่งนะคะ อยู่ตรงใดแม่
เด้อ มันเขียนให้เป็นเลขหยัง
แล้วว่าจังได เลข 5 กับเลขหยังน่ะ
อันนี้เลข 9 5 9
59 หยังยาย
5907182
ใส่ เนี่ย
82 นะ
ใส่
นี่ 8 เลข 8 นี่เลข 2
82 อันนั้นเด้
อันนี้
ตอนเพิ่นเขียนแม่ได้เห็นบ่ แม่ได้เบิ่งมือเพิ่นบ่ แม่เห็นบ่ตอนเพิ่นเขียน
เบิ่ง โอ้ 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 รู้แล้ว รู้แล้ว อันนี้ 6 6 0
7
7 1 8
2
2
5 อีหยังก่อนนั่น
เธอละว่าให้สับเอาอยู่ในนี่ล่ะว่าซั่น 5 6 7 8
จับแม่
9 5 9 9 0 1 2 5 6 7 8
โอ้ รู้แล้ว เอานี่เป็นที่ตั้ง เพิ่นสิไล่ 5 6 7 8
เออ
9 โอ้ย หมากัดสิมา มันสิมาเหยียบ 9
0 1
1 2 บักแฮง มันเห็นแมว
แล้วว่า เอา 5 เป็นที่ตั้งเด้อโยมแม่ว่าซั่น เพราะว่า
901
แล้วว่าสับเอาอยู่ในนี่ล่ะมันสิออกทั้งบนทั้งล่างว่าสั่นแล้วว่า
ได้ยิน มาได้ยินแต่ละว่าอิหยังก็คันซับถูกมันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างบ่
แม่น เราก็เคยถือรางวัลที่สองมาแล้ว
รางวัลที่สองแล้วก็ได้สองใบพุ่นบ่
สองใบ สองใบ
นี่
คันซับถือกมันสิถือกได้ย่อมแม่ว่าซั่นเราว่า
เพิ่ นบ่ได้จับคู่ให้บัดนี้
บ่ดิเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ดิ
เอาบ่ได้จับคู่มันคือเป็นคู่ มันเป็นสูตรบ่
มันเป็นสูตรของเรา
โอ้เราให้
เราว่า
คู่แรกแต่ว่าคู่แรกเป็น59คู่สอง60คู่สาม 71คู่สี่82บ่
371 แม่น ก็เบิ่งเอาตัวหาเทียมัน
ถ้าเพิ่นมาให้โชคดีเพราะว่า
หาเพิ่นมาให้โชคเพราะว่าเพิ่นมาบิณฑบาตยามใดเพิ่นบ่เคยเขียนให้จักเที่ยเนาะ
คงก็เคยเขียนให้เที่ยแรกตั้งแต่แม่ใส่บาตรมาเนี่ย
แม่น
เอาเราคิดจังไดเราคือเขียนให้
จากเล่าแล้วแต่สุเทียเราก็บอกแต่ว่า
ใส่บาตรให้พรแล้วเราก้มลงเขียนเลยบ่
แม่น
เอาท่านผู้ชมอันนี้กะ บ่รู้เนาะค่ะแม่แอดกะ ใส่บาตรตักบาตรมานี่ แต่ว่าปู่เพิ่นสิเว้นมือมาแม่นบ่แม่
แม่น
เว้นมือมานะคะ
มาสุเทียเพิ่นก็สิว่าตั้งแต่เลขรถงามเลขรถงาม
เลขรถไหลทะเบียนรถเฮา
แม่น
61กับ04มันก็ออกมาตลอด
6104 น่ะมันก็ออกคันเล่าท่วงมันก็ออก
บ่ซื้อนำเพิ่นจักเที่ย
บ่
งวดนี้เพิ่นเลยก้มเขียนให้เลย
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมของงวดแรกที่ปู่เพิ่นก้มเขียนให้คุเทียเพิ่นกะ
วันนี้
ทักทะเบียนทักแต่ทะเบียนรถน่ะแม่นบ่แม่
แม่น
ทะเบียนรถกะ
เราว่าตั้งแต่
6104แล้วสิทักแต่ทะเบียนรถนะคะแต่มื้อนี้บ่รู้ว่าเป็นหยัง จู่ๆปู่เพิ่นจังค่อย แม่แล้วก็ว่าเราตักบาตรเสร็จแล้ว ปู่ให้พรเรียบร้อยแล้วนะคะปู่ให้พรเสร็จแล้ว แล้วก็ก้มลงเขียนตัวเลขให้ค่ะ นี่เนาะค่ะมันกับ คู่แรกที่เราเขียนกะ59นะคะ59คู่2 60เนาะค่ะ คู่ที่สาม71
มันก็เข้าเลขอัน
คู่ที่สี่82
71มันก็เข้าเลขเซียนซาอูเซียนลือพอดีตัว
เอ้า แม่นบ่
แม่นบ่ซั่นแม่ว่ามันเข้าพอดีเหรอ
71117บ่
เออ
เออ17ตรงกับเลขเซียนซาอุ
กับเซียนลือ
ว่าอาจารย์ลือกับมี71บ่
จานลือกับ217บ่แม่นบ่
บ่รู้จำไม่ได้แล้ว217 276บ่
217 276ล่ะตัวเด่นเล่า
เออก็เข้าอีหลีเข้าอีหลี ถึกคือกันอีหลี มันก็มีหลายเนาะมันก็มีหลายอาจารย์ก็เลยจำบ่ค่อยได้ แต่นอกจากจะไปเปิดสมุดเบิ่งที่เขียนไว้ค่อยสิจำได้ นี่ล่ะค่ะ เป็นของพระเพิ่นมาบิณฑบาตเพิ่นเลยโพดเลยผายเนาะค่ะ เรามายามใดเราก็สิทักแต่ทะเบียนรถว่าซั่นแม่ว่า ทักทะเบียนรถ ก็บ่ซื้อนำเพิ่นจักเที่ย ทะเบียนรถกะ6104มันก็ออก61661เนาะค่ะวันนั้นแล้วก็มา
อืม
0440
อ่าถูกออก
ก็เหลือแต่1441ที่ยังบ่ออกมันบ่
แม่น
64ก็ออกมาแล้วเนาะ46
เออ
ก็เหลือแต่41แต่ว่างวดนี้เพิ่นแห่งบ่ทันได้ทวงมันบ่แม่
ถึงวันนี้เพิ่นบ่ท่วงรถ
งวดนี้บ่ทวงแต่ว่าเพิ่นมาเขียนใส่ดิน นี่ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
มาตั้งแต่กี้มาบินเมื่อบานเมื่อใดเพิ่นมีแต่ว่าเลขรถคืองามแท้แม่เพิ่นก็มีแต่ว่าจั่งซี้แต่ว่าหั้งบ่ซื้อนำเพิ่นจักเที่ย
แต่พระผู้นี้นี่เพิ่นเคยถูกรางวัลที่สอง
แม่น
ได้ลอตเตอรี่สองใบวะ
เออ
โอ้ยเรากะสิมาโพดพายล่ะค่ะ แล้วบวชมาโดนแล้วแม่นบ่แม่
โอ้ยหลายพรรษาแล้ว
หลาย ตั้งแต่แม่ตักบาตรใส่บาตรมานี่เพิ่นกะ มาบิณฑบาตตลอดแต่ว่าแห่งเว้นมือมาเนาะ
เป็นมือมา
นี่นะคะ
เพิ่นอยู่วัดบ้านไกลๆพุ่นนะเพิ่น
เพิ่นเอารถอีหยังมาบิณฑบาต
เอารถปิกอัพมาเพิ่นก็เลยได้มามือเว้นมือ
มาเบิ่งเลขมาเบิ่งเลข
มาเบิ่งดู
เห็นตัวใด
ตัวใด
เอาผู้ใดเขียน
พระเพิ่นมาบิณฑบาต
พระเขียนให้แล้วว่าหันเพิ่นมาให้โชค
เบิ่งดูมีตัวใดแน่ แต่ว่าเบิ่งไกลๆตรงเลข
มีหา
หาชัดเนาะ
หาสัตว์อยู่071นี่หา อันนี้เก้า นี่0 0นี่7นี่1
มันแม่นศูนย์ให้แม่นเลขหก มันได้หางเลขหก
เห็นบ่
<coughs>
ห้า 960บ่7นี่
อืม
นี่1นี่
อืม
อันนี้มัน3ขึ้น8
แปดปะ
แปด แปดละแม่ว่า
อันนี้มัน2นี่
จังว่าพากันเบิ่งอยู่นี่ล่ะเอา
ทายไว้ทายไว้
เนาะเราบ่เคยเขียนให้จักเที่ยดิเรามาบิณฑบาตมื้อนี้เราก้มเขียนให้ว่าซั่นยายว่า
บอกนาลีบอก14
อืม
กับ85
งวดวังหัน
งวดมานึงเนี่ย
นี่ใด
บอกนาลี
พระผู้นี้ล่ะติ
บอกแต่ผมนี่แหล้วบอก
เอา
โอ้ ว่าแม่นพระ
เอาก็ว่ามาบอกนำแน่
มันไปออก95กับ15บัดนี้
ไปบอกเพิ่นตัวใดก่อน
บอกคน14
กับตัวใด
กับ85
กับ85
เออ เมืองมันออก
มันก็ขึ้นผีบอกหนคนบอกขึ้น
โอ้ยเพิ่นก็
มันก็ขึ้นอย่างละแต้ม
ได้ดีว่า มึงบอก85กูซื้อ85เอา95ว่าซั่น
โอ้เพิ่นก็ได้คือเก่า
ไหนแล้ว
โอ้ เพิ่นได้หลายปานใด
มันเป็น10ตัวผมบอก
แต่อัน นี้เลขที่ปู่เขียนให้คือบ่
โอ้
งามบ่มักนี่ตัวอันนั้นบ่
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เดี๋ยวหมามายำ
ถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้แล้ว
ซุ่มไปรวด
ถ่ายไว้แล้ว งามบ่คือบ่ มักบ่
มันจังไหนแล้ว
บ่ทันได้ไกลมือเลยบ่ทัน
มันบ่ไกลมือเนาะ
บ่ทันฝันบ่เดี๋ยวนี้
ฝันบ่
ไอ้มือนั่นน่ะ มันนอนเฮียนพ่อใหญ่
นอนเฮียนพ่อใหญ่นี่เพิ่น
เออเพิ่นบอก685เด้ที่ผมบอกแม่น่ะ
แม่น
เออ
685เลข 6กับเลข9ก็กลับหัวกลับนี่ขึ้นได้
เออ 685
มันบอกแม่อยู่แม่ลืม
โอ้ นี่ล่ะบ่มาเว้าสู่ฟัง
เพิ่นบอก685มันก็
มันได้ฮอดหกตัว
บ่
ใน6ตัวใน40ตัวที่3จำว่าได้บัดเนี่ย
อ่าตัวที่สามของอันทั้งหน้าสามตัวนะ เพิ่นเลยจำบ่ได้ว่าซั่น เลยไปจำได้อีก
685
685
เออแต่ว่าพวกมัน ที่มานอนนี่แม่นบ่
โอ้ยเพิ่นจำ3เที่ยแล้วเด้ถือ3เที่ยวเด้อยู่เนี่ยเออ
อยู่นี่น่ะ
เพิ่นถือสามงวดแล้ว
ไม่ฝันได้มาเว้าสู่ฟังนี่เด้อยายเราจำบ่ได้ดิกันบ่มาเว้าสู่ฟัง
บอกกันนั่งเฮ็ดกับเขาได้ตัวใดล่ะทำก็บอกไปแล้วก็คือบ่ซื้อ
<laughs>
ก็ซื้อขึ้นซื้อลงก็จะถือกัน
แม่
ยายถือบ่
แล้ว บ่รู้
บ่เห็นละ
แม่เพิ่นมาเสียลูก
โอ้ย
งวดนั้นก็บ่เสียลูก
เออ
กระถือ
งวด 38บ่ฮะ
งวด38นะ
เออ
ฝันได้คักๆบอกยายยายก็บ่
ว้ายจำอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวมานอนอยู่นี่เนาะ
แต่ว่าภูมิที่นี่เพิ่นให้
เป็นไอ้มิงยิ่งดิ
ผู้หญิงติ
มิงยิ่งน้อยๆดอกคนน้อยๆดอก
อ่า
คนน้อยๆ แม่ญิงเฒ่าๆ ตัวน้อยๆ จำ นั่นแน่ลูก มาแล้วบ่ มานอนนี่แล้วบ่ มาหาน่ะ
โอ้ ยามเพิ่นมาหาติ
เอ้ย
แล้วเพิ่นก็สิบอกเป็นโตเลยบ่
บอกคักๆ นั่นแหละ เพิ่นมาจำได้เทื่อแล้ว
โอ้
จังว่ามัดมือ
งวด 38 นั่นก็ได้ตรงๆ เลย
ไม่ 38 แล้ว
แต่งวดบางหนึ่งเพิ่นให้ 658
พ่อใหญ่ลิ้นมาบอก
ตาลิ้น
ตาลิ้นที่ตายวังหันนะ ที่ตาย
งวดวังหนึ่งหั่นน่ะ
เออ เนี่ยไปนอนอยู่นี่แหละ
โอ้ย
เพิ่นมาให้
ให้หกตัว แต่ว่าจำได้แค่สามตัว จำได้ห้าตัว
685 ผีบอกขึ้น ผีบอกหน คนบอกขึ้น บอกผู้ใดก็
685 แต่ว่า 6 กับ 9 เพิ่นก็ให้กลับหัวขึ้นได้เด้
แม่น ถ้าซื้อ
คำพูดซื้อนั่นว่า
ถ้าคนซื้อเปลี่ยนเน็ต แต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกเลข <laughs> มีแต่บอกคน
<laughs> แต่ว่าบ่ซื้อ มันว่ามีแต่คันฝันได้ มีแต่บอกผู้นั้นผู้นี้
บอกหมดคุ้มนี่หมด
โอ้ บ่ได้ยินนำเนาะ งวดนี้มาเว้าให้ฟังนำแหน่เด้อ
ว่าบ่ทันจำอยู่
ก็นั่นล่ะ บ่พูดถึง
เมื่อใดสิมานอน
เออ
เมื่อใดสิมานอนอีก ใกล้ใกล้เลขออกพุ้นบ่
พุ้นแล้ว เป็นจังไดล่ะ มื้อใด คือจังเพิ่นมาจำเอาจังซี่นะ มานอนจังซี่นะ
โอ้ ลาวบ่นอนทุกมื้อ
เมื่อใดนั่นเป็นคืออยากมานอน
ก็เป็นคืออยากมานอนเนี่ยนะ
เออ คันเพิ่นสิบ่ให้นี่ซื่อๆ
ซื่อ
เออ
ปกตินอนอยู่ในบ้านบ่
นอนในบ้านเด้
โอ้ คันมื้อใดที่มีความรู้สึกว่าคล้ายๆ เพิ่นไปบอกมานอนจังค่อยมา
คือจังเพิ่นมา คือจังอยากนอนนาเด้มื้อนี้นะ
อ๋อ มื้อใดมีความรู้สึกว่าอยากนอนนาค่อยนอน
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขที่พระเพิ่นมาบิณฑบาต และเพิ่นก็ได้เขียนตัวเลขใส่ดินให้เนาะค่ะ ก็มี 59 60 71 82 นะคะ แอดก็ได้นำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อแบ่งปันแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ท่านผู้ชมกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผิดถูกกะอย่าว่ากันนะคะ เพราะว่ามันเป็นแนวทางเท่านั้น ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จั่งค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ